เฮ้ย ปวดเหี่ยวว่ะพักเบากันนะ
สวัสดีครับโค้ชครับสวัสดีครับ อันนี้ชื่อทีมอะไรครับโค้ช
อักลี่ครับ
อ๋อสู้ๆนะครับ
เบล
สวยน้องเอาไหมเอาไหม ให้เสียงให้เสียงกันด้วย จะเป็นผู้ใหญ่หลังเป็นคนหนึ่ง
มีความเร็ว
เบียดไปเลย
สวย คนเติมกลาง
ช่วยกันช่วยกันเยี่ยมไป สวยแฮง
ดัน
หลบถังหลบถังเอา ไป
ถือบอลก่อนดิ
เออ
แต่บอลก่อนดิ
มาจะเล่นบอลหรือจะเถียงกันตรงนี้
เสียไปเลี้ยง
เสือเบียวคือสัตว์วะ โอ้ตีรถนาเมาตี รถนาจัดเลย M165
มี
เยี่ยม โซ่เก็บขาด ทักชัวร์น้อง สองตัวแล้วสองตัวแล้วไป ยิงเลยพักเอ้ยบอลโอ้ย
บอกคนยิงหน้าเมื่อกี้
เนาะ สวย เป่าเป่าโอ้ย
ถอยถอยถอย
สวย พักชัวร์เนี่ย คนนึงเข่าคนนึงงวงที่ละน้อง สวย
จานบอลมันนิ่งได้หนึ่ง
เนาะ โอ้ยไปไกลแท้อาจารย์ สองว้าคุณหลวงน่ะ สองว้าก็สามไม่คน
เวียดเวียด
อักลี่เล่นไม่ทำบ่ทอไรแต่ว่าเสียงนี่สูง
อีหลีอะอยากไก่อีหลีขนาดเนาะ
ไอ้ อ่ะสุดยอดอีหลีว่าโค้ช
บาสดูแถวสองมั้ง เยี่ยมเยี่ยมโอ้โหไหนมัน
ไอ้ตำรวจ
นี่ สวยเบลสวยเฮ้ยฟาว
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
เฮ้ยบอลนี่ยากเลยว่ะ นี่ไงโอ้ ตายทุ่มกันก่อนนี่เสีย ทุกคนทุกคน เดี๋ยวยิงเลยเบลเยี่ยม เออดีดีนั่งนี่ มากี้ โอ้จะว่าเหลืองถั่ว มันไม่ได้นั่นมันนั่น เออวางก่อนแค่นี้เองลูกพี่ สองสามตัวแล้วไป เอาปะฟ้านะ โอ้ขัดบริสงแถวนี้
ออกบอลนี่ใกล้ดิ
เบ็ดไปเบ็ด วางรถนะ เยี่ยม สวยเบ็ด โอ้ เสียไปร้อนเยี่ยมน้องไป สวย ไปบัดนี้เบ็ด
วางระวัง
ฟาวน่ะ เขาได้เด็ดนะ
เนาะแม่นบ่
ไปไปไป ไปไปกี่ไป
ง่ายๆอ่ะง่ายๆอ่ะ
ไป ไปสองตัวแล้ว รถนะรถนะรถนะ นี่ โอ้ ออกออกเอาได้เอาได้ หลังเขานั่งเฝ้า
รอดได้ไหม ผมรอดได้ไหม
สวยน้อง หงายปุ่มเด้บางหันแม่เนาะบิว
คนละตัวคนละตัว คนละตัวคนละตัว
ไปบัดไป ไป ไปไปเปล่าเปล่าไป อุ้ยเฮ็ดอีหยังกันวะ
เอาขวดอะไรวะ
สวยพักสวย ออกมาข้างๆรัตนาไปบัดอ่ะบัดอ่ะ เยี่ยม สวยน้องเออแค่นี้เอง
เอาลองคู่กันคู่เตย
ไปไปร้อนไปไป อุ้ยเด็ดหวานท่านน้อง
ผมเลี้ยวเขาเลี้ยวบัวอย่างนี้
ประเภทคือหวานแต่ว่ามันนี่นะ
บัดไป สวย เราได้เราได้ โอ้กรรมการตั้งลูกกันได้คุณ สวย มาทันเดียวเราเบียวไปไป
ทับได้ทับได้
บัดหลังน้องไป สวยโอ้ยย้อนหลังเถอะ สวยล้าน โอ้ย
บอลคือปล่อยให้ออกไง เด่นมันต่อเนื่องไง
วิ่งรถกันนะ สองแล้วสองแล้วไป เยี่ยมไปแค่นี้เองไป โอ้
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
คนละตัวคนละตัว
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เล่นไปเล่นไปเป้าเล่นไปเล่นไป
ทัน ว่างแล้วไหม
นี่คือมาเองก้นวะ เอารับช่วยกันรับช่วยกันเร็ว
อาจารย์คนนี้ที่เพิ่นไปเตะอยู่บ้านตูมมื้อนั้นตัวนี้แหม
เอาลูกพี่ ยิงอีกนี่อุ้ยน้อย เบิดแล้วเบิดแล้วไปไปช่วยกันช่วยกันไป สวย ลูกพี่ยังกว่าไซตามะวะ
หมัดเดียวจอด
สวยบาดไป ชัวร์เยี่ยมไปบาดไป ไม่เป่าไม่เป่าด้วย เจ็บไปโอ้ย วัฒนาเอาใกล้ๆนี่ เอา
โอ้ย
เบ็ดกูยังไม่ได้ เบ็ดสวยนั่งเยี่ยมโอ้ย ไปเลยพักไปไป เร็วก็บอลอีกน้องกู
โอ้ยเล็กกว่า
เนี่ย หยอกเขาให้ยังน้อง กินน้ำกินน้ำ